บางทีอาจเป็นวันที่คุณรู้สึกเบื่อบ้าง
มีเสียงหนังพากย์อยู่นะครับ
นักวิทยาศาสตร์ทำงานให้กับเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ เพื่อช่วยผู้คน เพื่อโลกที่ดีกว่า เพื่อปกป้อง วิธีการอาจไม่เหมือนแต่ทั้งหมดเพื่อสิ่งที่ดีกว่า
โอ้
คนที่คุณทำร้ายพวกเขาแล้วนี่นะ
โอเค โอเคนะครับสวัสดีนะผมจะมาสอนใช้แอปนี้นะ แอปนี้
การปรับ
ว่ามันทำยังไงนะผมก็กดไปเลย ซึ่งแอปนี้นะสามารถที่จะใช้ในการ
มันแค่สำเร็จ
เอาตัวละครได้นะแต่ตัวนี้ก็นั่นแหละเขาเอามาเรียบร้อยแล้ว
และเธอแม็กซ์คือความสุข
โชคดีจัง
ซึ่งอย่างแรกวิธีการใช้ก็คือกดมาตรงนี้จริงๆมันจะมีขออนุญาตด้วยนะตอนแรกเราก็
ช่วงเวลาที่บางทีผ่านมามารบกวนเราเลยต้องเก็บเธอไว้ที่
ตรงนี้เปิดตำแหน่งนะแล้วก็มาเลือกตัวละครอย่างเช่นผมเลือกไอ้เจ้าตัว
อย่างน้อยก็ตอนนี้
เอส ใช่เหรอ
บ้านแสน
ไม่บอกรู้ว่ามาจากเรื่องใดนะบอกก็ได้ มาจากเรื่อง
ถึงและเจอพื้นที่นะแม็กซ์
อะไรนะ โอเคจำไม่ได้นะผมก็
เป็นแบบโฮมเมด
เธอยังไม่รู้เรื่องชื่อฉันนะ
ก็ก็ไม่รู้นะกันว่ามันเป็นไงชื่ออะไรนะ โอเคนะต่อมาเราก็เลือก
ฉันรู้ว่าคุณใช้อาลีเป็นเพซ่า
เลือกสูงสุดได้สองตัวละครนะครับผม
เขาเลือก
คุณหยุดเลยนะถ้าคุณจะพยายาม็ทำ
แล้วหลังจากนั้นก จะเต็มแล้วนะถ้า
และชีวิตเรามีบางอย่างที่ไม่สามารถควบคุมได้
จะเพิ่มอีกนะฮะจะสามารถต้องมาซื้อนะครับผม
นอกนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งของการเติบโต
ก็นั่นแหละครับแล้วก็ แล้วก็กดตรงนี้นะ
ฉันไม่ชอบพุดดิ้งช็อกโกแลตชิพนะ
มันก็จะมีตัวละครเด้งมานะครับผม ซึ่งมันก็จะมีแอนิเมชันของมันนะ
เพราะฉันโตแล้ว
ก็แน่นอนนะฮะ ส่วนถ้าจะปิดนะให้กดตรงนี้นะครับผม นี่ นี่ จริงเด็ก เด็ก ก็กดตรง
เสร็จแล้ว
ที่เปิดนะมันจะอยู่ด้านบน ตรงนี้นะผม ก็ตรงนี้ปิดหรือว่าเราจะลงวันนี้นะผมก็ผมก็ไม่มีอะไรโอเคคลิปนี้มีแค่นี้นะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะสวัสดีครับบ๊ายบาย